นี่คือเรื่องราวของอุสมาน เดมเบเล่ ผู้คว้าบัลลงดอร์ปีล่าสุด เขาเกิดในวันที่ สิบห้า เดือนพฤษภาคม ปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในเมืองแวร์นง ประเทศฝรั่งเศส ในตอนเด็กเดมเบเล่โชว์ฝีเท้า พรสวรรค์ที่ไม่ธรรมดา ความเร็ว เขาเริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลกับสโมสรแร็งส์ในประเทศฝรั่งเศส ต่อมาเขาก็ได้ร่วมทีมโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ ที่ประเทศเยอรมนี ค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ ที่นี่เดมเบเล่ได้โชว์ฝีเท้าอันโดดเด่น และการยิงประตูและสร้างโอกาสสำคัญอย่างต่อเนื่อง ทำให้เดมเบเล่เป็นปีกดาวรุ่งที่ร้อนแรงที่สุดในยุโรป ปี สองพันสิบเจ็ด เดมเบเล่ได้ย้ายไปบาร์เซโลนาด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านปอนด์ ที่บาร์ซ่าเดมเบเล่ได้รับอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง ทำให้ฟอร์มของเจ้าตัวไม่ได้ร้อนแรงเหมือนสมัยอยู่ดอร์ทมุนด์ เดมเบเล่ยังมีส่วนในการคว้าแชมป์ลาลีกา แชมป์โคปาเดลเรย์ให้กับบาร์เซโลนา ต่อมาปี สองพันยี่สิบสาม เดมเบเล่ได้ย้ายตัวกลับฝรั่งเศส ร่วมทีม พี เอส จี ด้วยราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์ นี่เขาปรับตัวแล้วพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ ทำให้ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เป็นฤดูกาลทองของเขา เดมเบเล่เป็นคีย์แมนสำคัญที่พา พี เอส จี คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์สโมสรและคว้าทริปเปิลแชมป์ แล้วเขายังได้รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการฟุตบอลอย่างบัลลงดอร์ คือเรื่องราวทั้งหมดของอุสมาน เดมเบเล่ เด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์สูง แต่โดนอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างหนัก แต่เขายังสามารถกลับมาด้วยฟอร์มร้อนแรงจนคว้ารางวัลอันยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการฟุตบอลได้